แล้วก็ต้องสวัสดี ประชาชนเขาเรียกว่าเป็นประชาชนผู้ตื่นรู้ประชาชนผู้ กระตือรือร้นนะคะจริงๆเราควรมีประชาชนแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะคะซึ่งเป็นผู้ที่รู้สึกว่าเราเป็นเจ้าเข้าเจ้าของประเทศแต่นี้ประเด็นที่เขาอยากให้เน้นมานั่งคุยยืนคุยท่ามกลางสายฝนตรงนี้ก็คือว่าเขาถามว่าอะไรคือความฝันอะไรคือความหวังของพวกเรานะคะเมื่อเรามีนายกรัฐมนตรีคนที่ 30สำหรับดิฉันเองเนี่ยคิดว่าตั้งแต่เราเลือกตั้งมาจนถึงวันนี้ประมาณ 56 57 วัน เนาะฝุ่นมันยังตลบอยู่เลยยังตลบอยู่เลยเรายังไม่เห็นเส้นทางเรายังไม่เห็นภาพที่ชัดเจนดังนั้นเราคงพูดไม่ได้ว่าความฝันและความหวังของเราอยู่ที่ไหนแต่สิ่งที่เราสามารถพูดได้อย่างชัดเจนตอนนี้ก็คือว่า ก่อนถึงวันที่ 13 ก็อีกไม่กี่วันแล้วสิ่งที่เราอยากจะพูด ตรงนี้เพื่อให้ได้ยินไปถึงสภาก็คือว่า นายกรัฐมนตรี ต้องมาจากระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขแต่ต้องยึดหลักเสียงข้างมากซึ่งหมายถึงการเคารพการตัดสินใจของประชาชนอย่างเคร่งครัดและก็จริงจัง เนื่องจากการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยนั้น เราได้ถ่ายโอนอำนาจของเราในฐานะปัจเจกบุคคล ให้กับผู้แทนของเราหรือเรียกว่าสส นะคะหากผู้แทนของเราใช้อำนาจนั้นไม่เป็นไปตามที่เขาหาเสียงแน่นอนถึง4 ปีประชาชนก็จะริบอำนาจนั้นกลับคืนและเราก็จะมอบอำนาจนั้นให้กับผู้แทนคนใหม่ ดังนั้นจึงไม่มีข้อห่วงใยใดที่สมาชิกวุฒิสภาจะต้องกังวลใจ ยังเชื่อว่าประชาชนที่อยู่ตรงนี้ทุกคน เราคงรู้สึกเหมือนกันว่า เรา เฝ้าดูพรรคก้าวไกลเติบโตแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่พรรคก้าวไกลไม่ซื่อสัตย์ต่อประชาชนประชาชนก็สามารถเปลี่ยนใจได้และวันนั้นเราอาจจะมีพรรคการเมืองพรรคใหม่ก็ได้ ดังนั้นก็อยากให้วุฒิสภาเคารพต่อเจตจำนงของประชาชนที่เขาได้ตัดสินใจเลือกพรรคก้าวไกลไปแล้ว นะคะ อยากให้วุฒิสภาปล่อยให้ระบบประชาธิปไตยมันดำเนินไปตามครรลองของมันนะคะ สมาชิกวุฒิสภาไม่มีหน้าที่มาคัดค้านมา break มาทำให้ความฝันและความหวังของประชาชนนั้นดับสิ้นลงเหมือนกับหลายปีที่ผ่านมา ความคาดหวังของดิฉันคิดว่านายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ต้องเป็นนายกรัฐมนตรีของคนไทยทุกคน ไม่ว่าคนนั้นจะเลือกเขาหรือคนนั้นจะไม่เลือกเขาไม่ว่าคนนั้นจะเกลียดเขาหรือคนนั้นจะรักเขารวมถึงอคติทั้งหลายทั้งปวงที่อาจจะมีอยู่จริงในประเทศนี้ต่อผู้นำบางคน แต่นายกรัฐมนตรีคนนั้นต้องเป็นนายกรัฐมนตรีของคนไทยทุกคน โดยส่วนตัวดิฉันเชื่อโดยสนิทใจนะคะว่า ครั้งนี้ประเทศไทยกำลังจะรีสตาร์ทระบบประชาธิปไตยครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง และที่สำคัญมันเป็นการรีสตาร์ทที่เดิมพันด้วยปัญญาเดิมพันด้วยหัวใจและเดิมพันด้วยศรัทธาของผู้คนจำนวนมหาศาล ดังนั้นมันมีพลังพอที่จะลบบาดแผล ลบความบอบช้ำของสังคมไทยซึ่งมีมาช้านานนะคะยังเชื่อเช่นนั้นว่าพลังศรัทธาพลังปัญญาและก็ด้วยหัวใจของทุกๆคนที่ได้ใจพวกเราไปแล้ว 14 ล้านเสียง นะคะ แม้นาทีนี้ระหว่างที่เราพูดกันอยู่ตรงนี้นะคะยังไม่ถึงวันที่ 13 ซึ่งอีกหลายวันนาทีนี้ฝุ่นยังไม่จางฝุ่นยังไม่จาง เส้นทางที่เราจะพานายกรัฐมนตรีคนที่ 30 เข้าไปในสภาก็ยังมองเห็นไม่ชัดเพราะว่าฝุ่นมันยังไม่จางนะคะ แต่เรียนเชื่อและก็มีความหวังว่าประวัติศาสตร์การเมืองไทยจะบันทึกไว้อีกครั้งหนึ่งว่านายกรัฐมนตรีของประเทศไทยคนที่ 30 ชื่อว่า นายพิธานะคะ อย่างแน่นอนนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะต้องเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 เหตุผลที่สำคัญก็คือ 14 ล้านเสียง ใช่ 14 ล้านเสียงไม่ใช่ 67 ล้านเสียง แต่ภายใต้ระบบประชาธิปไตยคณิตศาสตร์ของมันก็มีสูตรของมันต่างหากไม่เหมือนคณิตศาสตร์ที่ซื้อขายของกันในตลาดนะคะเราจะเอาคณิตศาสตร์แบบนั้นมาอธิบายพื้นที่ประชาธิปไตยไม่ได้ ดังนั้น 14 ล้านเสียงเมื่อเป็นเสียงข้างมากก็เพียงพอที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ นะคะ ที่สำคัญนะคะ เมื่อนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีเรามีความหวังเรามีความเชื่อนะคะว่าเขาจะนำระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขไปรับมือกับกระแสแห่งการเปลี่ยนแปลงในโลกใบนี้นะคะซึ่งมันเต็มไปด้วยเขาเรียกว่า ความยาก ความเกรี้ยวกราด ความหายนะอยู่ในทุกมุมโลกไม่ว่าจะในชื่อของสงครามไม่ว่าในชื่อของอาชญากรรมระหว่างประเทศนะคะซึ่งเรียนเชื่อว่าถึงที่สุดคนหนุ่มสาวเท่านั้นที่จะเป็นผู้รับมือกับข้อท้าทายนี้ได้แต่ไม่ใช่คนแก่อย่างพวกเราบางคนโดยเฉพาะหนึ่งในนั้นมีดิฉันด้วยเรียนเชื่อว่านี่เป็นภารกิจเป็นพันธกิจของคนหนุ่มสาวที่เราจะต้องมอบให้กับเขา และเราเชื่อว่าพรรคก้าวไกลมีคนหนุ่มสาวพรรคร่วมรัฐบาลมีคนหนุ่มสาวจำนวนมากมายที่จะพาประเทศไทยไปที่ตรงนั้นนะคะสุดท้าย เรียนฝากถึงสวเนาะขอคารวะ ขอขอบคุณสว 50 คนซึ่งในเชิงสัญลักษณ์ทางการเมืองคุณคือสติ คุณคือปัญญาของสังคม ที่สำคัญเป็นพิเศษคุณคือเสาหลักของประชาธิปไตย ขอให้ทุกการตัดสินใจของสวที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 13 กรกฎาคมจงเป็นการตัดสินใจอย่างกล้าหาญมีวิสัยทัศน์แล้วยินดีเต็มใจที่จะให้คนหนุ่มสาวเป็นคนนำทัพนำทางเพื่อให้ระบอบประชาธิปไตยของประเทศนี้เปลี่ยนเป็นประวัติศาสตร์ที่สง่างามมีคุณค่าสำหรับลูกหลานของคุณด้วยและก็ลูกหลานของพวกเราทุกๆคนขอบคุณค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ